สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับน้องมาริวเช่นเคยนะ วันนี้เราก็อยู่ที่ตกปลามหาเทพกับทุน 400 เกมนี้อยู่ที่ค่าย FC ฟ้าชัยนะทุกคนนะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้ก็แนะนำนะทุกคนนะ เป็นเกมที่ยอดฮิตเหมือนกันสำหรับค่าย FC ฟ้าชัย มาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะเราขอเริ่มที่ bet 3แล้วก็ล็อก auto ไปละกันทุกคนมา ตัวแรกขอเปิดตัวเอ้ย เอาไงดีวะ เอาตัวเล็กตัวใหญ่ก่อน เอาตัวใหญ่ไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ เราขอไปปลานี่กัน โพนี่นีโม่นี่แหละ มา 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 สวย โอ้โห ตัวแรกก็เน้นๆมาเลย ตัวแรกก็เน้นๆมาเลย ได้ไหม อุ๊ย ได้หีบ ขอตรงนี้แล้วกัน 360อุ้ย360เสียดาย600ว่ะทุกคน โอ้โห ขอฉลามสวย ฉลามตามมาติดติดคอนสายฟ้าได้ โอ้โห ทุกคนบอกแล้วว่าตกปลามหาเทพเขาเดือดจริง เออ เทพจริง เทพจริงทุกคนเอาเรื่อง ขอหีบสมบัติ ขอตรงนี้แล้วกัน600มันตรงนี้เมื่อกี้ เอ้า600จริง โอ้โห ที่เดิม เอ้า แต่ว่ามันมี700มาเพิ่มนี่หว่า โอ้โห ทุกคนแต่ว่าได้600ก็ถือว่าโอเค เป็นไงขึ้นมา1,900แล้วแป๊บเดียว เอาเรื่องสำหรับใครที่สนใจนะ ก็สามารถตามมาได้เลยลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าแจ้งมาก็ได้ @mtc4 มีแอดนำหน้าด้วยนะทุกคนนะ สำหรับเกมยิงปลานะจะเริ่มต้นที่ 0.10 สตางค์เท่านั้นนะทุกคนนะ ทุนน้อยทุนร้อยเดียวก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน ใครที่สนใจก็สามารถมาตามได้เลยนะทุกคนนะลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะจ๊ะ มา โอ้โห พอแตกแล้วก็เริ่มเงียบแล้ว เอายังไงพอสายฟ้า อุ๊ย สวย โอเค ได้มาอีก300สวย ฉลามมาดิ อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน โอ้ยเป็นไง เป็นไง โอ้ my god ลิงได้มาคูณ100ไป ปรับเบ็ดขึ้นปั๊บหมานปุ๊บ โอ้เอาเรื่องว่ะทุกคน สุดจริงนะ เกมนี้เป็นเกมที่ยอดฮิตมากสำหรับเกมค่าย FC ฟ้าชัยอ่ะทุกคน มันมี2เกมที่แบบมีคนเล่นเยอะแล้วก็แตกมาเยอะเหมือนกันจะเป็นศึกเดือดตกปลาแล้วก็เกมนี้เลยทุกคน ตกปลามหาเทพบอกเลยว่าใครตามมาวันนี้ไม่ผิดหวังค่ะทุกคน สมัครสมาชิกกับเราวันนี้บอกเลยว่าเรามีโปรโมชั่นเหมือนแบบเป็นของแถมให้อะทุกคนเป็นสมาชิกด้วย ได้ของแถมด้วยใครอยากรู้ว่าเป็นของแถมอะไรสามารถตามเข้ามาได้ในกลุ่มนะทุกคน เราแจกให้ฟรีนะจ๊ะไม่ต้องเสียค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นเลย ใครตามมารับทันทีค่ะทุกคนของแจกของแถม บอกเลยว่าเลิศ ยังไงนีโมสวย อุ้ยไม่ใช่นีโมโพนี่ได้มาอีก600ขึ้นมา2,500โอ้ฉ่ำมากขอสายฟ้าตามมาติดๆขึ้นมาอีก420ค่ะทุกคน โอ้โหมันสุดมาก เลิศนะทุกคนวันนี้ทุนแค่300-400อ่ะ ดูดิ ขึ้นไป3,000เอาเรื่อง โอ้โห ใครที่สนใจสามารถตามมาได้เลยเด้อ มาตัวเล็กตัวน้อยก็สามารถยิงได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะยิงให้ดู ปัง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  โอ้โห เหนียวจัด อุ๊ย ได้นี้ฟรีว่ะทุกคน เต็มเอง อุ้ย300โอ้โห ได้อยู่ อุ้ย แต่ว่ามันมี400ด้วยเสียดาย แอบเสียดายนิดนึงนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราขอไปต่ออีกสักหน่อยละกันทุกคน จะรอดหรือเปล่าวันนี้ ตัวเล็กตัวน้อยสามารถยิงได้ ไม่ยิงก็ได้นะทุกคนนะ เราจะไปยิงแค่ข้างในอย่างเดียวก็ได้นะ ตรงเนี้ยมันแบบ แอบแตกยากนิดนึงอะตัวเล็กอะชอบยิงแบบตัวใหญ่ๆมากกว่ามันแบบดูแบบแตกถึงจะแตกยากแต่พอแตกมาคือแบบได้เยอะนะทุกคน ตัวเล็กบางตัวก็คือแตกง่าย บางตัวก็คือแตกยาก พอๆกับตัวใหญ่ เราก็เลยไม่ค่อยยิงนะทุกคนนะ เก็บไปไว้ยิงข้างในดีกว่า มันกว่าทุกคน โอ้ย โอ้โอ้โอ้สวยสวยสวย โอเค ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยละกันทุกคนได้แล้วเราต้องพอนะ ใครที่สนใจหรือว่าอยากให้รีวิวเกมไหนต่อไปก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป EP ต่อไปมีมาแน่นอนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเด้อ